สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชาละวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะคุณผู้ฟัง กลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ ทุกวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ 7:30 น.ถึง 8 น.กับรายการข่าวเด่นชาละวันเมืองงาม สื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ อำนวยการผลิตโดยคุณนันทนีติบใจ ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร กรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องมุกพัชรินทร์สิริค่ะ กับหลากหลายข้อมูลข่าวสารเช่นเคยนะคะ ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกวันศุกร์แบบนี้ค่ะ เริ่มกันที่ข้อมูลอุตุนิยมวิทยาเพื่อการเกษตรกันนะคะ เขาบอกว่าในช่วงวันที่ 12-14 ตุลาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นประเทศจีน ที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง ทำให้ร่องมรสุมเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ตอนล่างและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ค่ะ ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนในช่วงวันที่ 15-17 ตุลาคมค่ะ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ มีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านเวียดนาม เข้าสู่ภาคตะวันออกและอ่าวไทยตอนบน ตามแนวร่องมรสุม ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง กับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ สำหรับบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่าง มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ระยะนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง เกษตรกรควรระวังและป้องกันการระบาดของโรคราน้ำค้าง ในพืชผักตระกูลกะหล่ำและผักกาด เช่น คะน้า กะหล่ำปลี กะหล่ำดอก บรอกโคลี กวางตุ้ง ผักกาดขาว และผักกาดหอมเป็นต้น สำหรับในพื้นที่ซึ่งน้ำลดระดับลงแล้ว ควรฟื้นฟูสภาพสวนและแหล่งน้ำให้ใช้ได้ดีดังเดิมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะคะ มาต่อกันที่ช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะ ทราบว่าวันนี้มี guest speaker นะคะ แขกรับเชิญพิเศษมาพูดคุยกันอีกแล้วค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็น่าเป็นห่วงขนาดไหน ขอเชิญพบกับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรและแขกรับเชิญค่ะ
ขอบคุณน้องมุกมิกพัชรินสิริค่ะ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านด้วยนะคะ พบกันวันนี้ค่ะกับช่วงของคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะ ในวันศุกร์ของแต่ละสัปดาห์นะคะ วันนี้เราพบกันศุกร์ที่ 13 ตุลาคม 2566 ค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะ เช่นเคยอยู่กับนันทนีติบใจ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะคะ แต่ถึงยังไงก็ตามเราก็ไม่หยุดค่ะ ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะคะ วันนี้มากับทีมงานของ ชลประทานจังหวัดพิจิตรนะคะ ซึ่งเราได้รับมอบหมายจากท่านผอ.เอกฉัตรเอี่ยมตาลนะคะ ที่ท่านได้กรุณามอบหมายให้คุณวิทูลเกิดอินนะคะนายช่างชลประทานอาวุโสโครงการชลประทานพิจิตรค่ะ ได้มานั่งพูดคุยกับเรานะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเกียรติอย่างสูงสุดเลย ตอนนี้เป็นเรื่องที่เราคงจะต้องติดตามโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดพิจิตรของเราอดที่จะพูดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของสถานการณ์น้ำที่จะต้องติดตามกันวันต่อวันเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะคุณวิทูลคะ
ครับ สวัสดีครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรและสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิจิตรทุกท่านครับ
ค่ะเช้าวันนี้เรานั่งอยู่ด้วยกันค่ะ คุณวิทูลคะมีเรื่องหนึ่งที่ยังอยู่ในความสนใจแล้วก็เฝ้าติดตามกันทุกวันเลยนะคะ แทบจะทุกอำเภอในจังหวัดพิจิตรเพราะว่าตอนนี้น้ำรู้สึกจะมาหลายทิศทางเลยจากน้ำยมจากน้ำน่านด้วยนะคะ
ครับ
อยากจะให้อัปเดตข้อมูลให้เราฟังนิดนึงนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้ของจังหวัดพิจิตรเป็นยังไงบ้างอะค่ะ
ครับคืออย่างนี้นะครับด้วยสถานการณ์ฝนนะครับตอนนี้มีที่ตกหนักที่บริเวณท้ายเขื่อนสิริกิติ์ในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะตกที่แม่น้ำปาดอำเภอปากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยส่งผลให้ปริมาณน้ำและระดับน้ำแม่น้ำน่านเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องวันนี้จังหวัดพิจิตรของเราเนี่ยนะครับ ระดับน้ำที่แม่น้ำน่านสถานจุดที่สถานีวัดน้ำ N7A นะครับที่ตำบลปากทางนะระดับน้ำอยู่ที่9เมตร 9 เมตร 68 เซนติเมตรนะครับเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 30 เซนติเมตรอัตราการไหลอยู่ที่ 939.40 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับซึ่งต่ำกว่าจุดวิกฤตที่ตลิ่งตรงจุดวัดน้ำเพียง19 เซนติเมตรนะครับอยู่ในสถานการณ์ก็ถือว่าวิกฤตนะครับ แล้วก็ โครงการชลประทานพิจิตรนะครับจึงได้ติดตั้งธงสัญลักษณ์สีแดงนะครับที่แจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมตลิ่งของแม่น้ำน่านนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองพิจิตร อำเภอตะพานหินอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรนะครับเตรียมขนของขึ้นที่สูงนะครับแล้วก็ให้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดซึ่งประเมินว่าแม่น้ำน่านเนี่ยนะครับระดับน้ำจะยังคงมีระดับเพิ่มสูงสุดต่อไปนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับวันที่ 12 13 14เนี่ยนะครับต้องติดตามสถานการณ์นะครับ ส่วนแม่น้ำยมนะครับ
ค่ะ
รายงานแม่น้ำยมด้วยเลยนะครับสถานการณ์แม่น้ำยมเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับระดับน้ำที่สถานีวัดระดับน้ำที่ Y17 ที่เราเฝ้าระวังอยู่ที่สะพานตำบลสามงามอำเภอสามงามวันนี้อยู่ที่5เมตร81เซนติเมตรนะครับก็เพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน14เซนตอนนี้มันเพิ่มขึ้นประมาณ15เซนมาเป็นสัปดาห์แล้วนะครับ
มันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะ
เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าน้ำเหนือเนี่ยก็ยังมีปริมาณที่มากซึ่งแม่น้ำยมเนี่ยเรารับน้ำต่อจากจังหวัดพิษณุโลกซึ่งตอนนี้ทางกรมชลประทานเนี่ยมีการบริหารจัดการจัดจราจรน้ำโดยหน่วงน้ำไว้ที่ทุ่งบางระกำแต่ทุ่งบางระกำก็หน่วงได้400ล้านซึ่งก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับเพราะว่าหลักในการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้นเก็บกลางหน่วงปลายระบายต้นเนี่ยก็คือต้นน้ำเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยนะครับก็จะเน้นกักเก็บน้ำไม่ระบายมาเลย
ค่ะ
ที่จะกักไว้นะครับส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเน้นหน่วงอย่างเช่นที่จะมาจังหวัดพิจิตรเราก็จะตรงกลางก็จังหวัดพิโลก
ค่ะ
ก็จะใช้ทุ่งบางระกำเนี่ยหน่วงน้ำซึ่งปีนี้หน่วงได้ประมาณ400ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับหน่วงเพื่อไม่ให้ท่วมสุโขทัยแล้วก็ไม่ให้หลากมาจังหวัดพิจิตรเร็วเกินไปจนกระทั่งเรามีความพร้อมซึ่งจะค่อยๆระบายมานะครับซึ่งไม่เฉพาะทุ่งบางระกำนะครับก็ยังมีแก้มลิงต่างๆที่เป็นนโยบายของกรมชลประทานไม่ว่าจะเป็นบึงตะเคงบึงละมานที่อยู่เหนือจังหวัดพิจิตรไปนะครับก็หน่วงน้ำไว้ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่ง แนวโน้มน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าจุดวัดน้ำของเราเนี่ยมันยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่95เซนติเมตรนะครับที่อำเภอสามงามแต่เนื่องจากแม่น้ำยมเนี่ยมันไหลพาดผ่านพื้นที่บางช่วงก็เป็นที่ลุ่มต่ำอย่างกระทุ่งรังนกอย่างเงี้ยท่านประชาสัมพันธ์ครับตอนนี้ก็มีน้ำท่วมในหลายพื้นที่นะครับจึงได้ ติดธงสัญลักษณ์สีแดงนะครับแจ้งเตือนประชาชนให้ดูว่าคนที่อยู่ที่ต่ำเนี่ยก็ต้องขนสิ่งของขึ้น ให้พ้นน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟหรือระวังสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้หรือสัตว์ที่มันจะมาจากน้ำเนี่ยนะครับแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์แจ้งแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดครับ
ค่ะตอนนี้ถ้าหากว่าวันสองวันที่ผ่านมาวันสองวันที่จะถึงเนี่ยมีน้ำหรือว่าฝนตกลงมาอีกอะตรงนี้จะมีการเฝ้าระวังมากเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ตอนนี้ในจังหวัดพิจิตรของเราเนี่ยเราก็มีการประสานกับสำนักงานชลประทานที่3นะครับที่พยายามบริหารจัดการน้ำไปถึงตอนล่างเลยอย่างเมื่อกี้ผมบอกว่าต้นเก็บกลางหน่วงไว้ตอนล่างก็ปลายก็คือระบายที่ผมบอกนะครับก็คือตอนนี้กรมชลประทานเนี่ยก็ได้พยายามระบายตรงเขื่อนเจ้าพระยานะครับ เมื่อวานระบาย 1,600 นะครับอาจต้องพิจารณาเป็น 1,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับทั้งนี้เพื่อจะช่วยให้แม่น้ำยมแม่น้ำน่านและแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยคล่องตัวขึ้นที่จะรองรับจากฝนตกนะครับเพราะว่า คลองระบายที่เป็นคลองสาขาของแม่น้ำยมแม่น้ำน่านตอนนี้ก็อย่างแม่น้ำน่านฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมีคลอง มาชนนะครับจากแม่น้ำวังทองจากเนินมะปรางจากทับค้อชนแดนเนี่ยมันก็ตอนนี้ระบายไม่ลงน้ำมันยันกันเพราะแม่น้ำน่านเราเหลืออีก19 เซนจะล้นตลิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องพยายามเร่งระบายออกไปทางฝั่งแม่น้ำยมก็เช่นกันนะก็จังหวัดพิจิตรของเราเนี่ยเป็นเหมือนแอ่งกระทะที่แม่น้ำยมแม่น้ำน่านไหลผ่านตรงกลางนะครับ แต่ส่วนทางฝั่งตะวันตกเนี่ยน้ำมันก็จะเทมาตรงกลางเนี่ยก็คือมาจากกำแพงเพชรจากโครงการวังบัววังยางน้องขวัญท่อทองแดงเนี่ยมันก็จะไหลมาแล้วลงแม่น้ำยมไม่ได้ก็จะเอ่อท่วมเป็นพื้นที่น้ำนองแถวอำเภอสามง่ามวชิระบารมีโพประทับช้างหลายๆแห่งก็ มีการรายงานเข้ามาซึ่งจังหวัดพิจิตรนะครับโดยท่านรองผู้ว่าสิงหราชวงศ์เสงี่ยมนะที่รักษาราชการแทนผู้ว่าก็ได้ให้หน่วยราชการนะประชุมติดตามสถานการณ์น้ำทุก 9 โมงเช้าซึ่งชลประทานก็ได้เข้ารายงานแล้วก็ทุกอำเภอเนี่ยรายงานมาก็ทำให้ทราบว่า น้ำระบายไม่ค่อยลงแม่น้ำยมในจุดที่ผมว่าเนี่ยทางบึงนารางโพประทับช้างสามง่ามวชิระบารมีก็เริ่มได้รับผลกระทบครับ
ค่ะก็จะเป็นแนวทางที่เราจะต้องช่วยกันระมัดระวังเป็นพิเศษเรื่องของน้ำเนี่ยนะคะน้ำยมเนี่ยแต่แถวสามง่ามเนี่ยรู้สึกจะหนักมากตังนกนี่ท่วมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
สามง่ามวชิระบารมีนะคะ แล้วก็แถว ตรงไหนบ้างเอ่ย
โพประทับช้างดงเสือเหลืองดงเสือเหลืองอะไรแถวนั้น
โพประทับช้างนะคะ ดงเสือเหลืองนะคะท่วมหมดเลย
ครับ ไปถึงโพทะเลเลย
โพทะเลก็ท่วมเลยนะคะเพราะว่าเราประชุมกันทุกวันนะคะ
ครับ ใช่ครับครับจากข้อมูลของปภ.ครับ
เราประชุมกันทุกวันที่ ข้อมูลของปภ.แล้วก็หลายต่อหลายหน่วยนะคะท่านรองสิงหราชตอนนี้ท่านรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะซึ่งวันนี้ 13 ตุลาคมนะคะ
ครับ
คุณวิทูลคะวันพรุ่งนี้ก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะท่านสสในพื้นที่ของเรานะคะทั้ง3 เขตเนี่ยก็จะลงพื้นที่ทั้ง3เขตเลยนะคะนำสิ่งของถุงยังชีพต่างๆไป
ครับ ครับ
แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
ครับครับ
ทุกอำเภอเลยนะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะได้ลงไปด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ค่ะ ทางชลประทานมีอะไรจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนบ้างไหมคะ
ครับก็อย่างที่ผมเรียนว่าในช่วงวันที่ 12 13 14นะมันเป็นมวลน้ำน่าจะเป็นก้อนสุดท้ายจากน้ำปาดที่มาถึงจังหวัดพิจิตรนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับแนวโน้มปริมาณน้ำเนี่ยทั้งแม่น้ำยมแม่น้ำน่านก็จะมีแนวโน้มที่จะลดลงตามลำดับนะครับซึ่งกรมชลประทานเนี่ยเราก็จะใช้ระบบชลประทานที่มีอยู่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นฝายสามง่ามหรือเป็นประตูต่างๆตามคลองต่างๆเนี่ยด้วยการหน่วงน้ำในพื้นที่แล้วก็เร่งระบายออกในตอนล่างนะครับเพื่อลดผลกระทบพื้นที่ด้านท้ายน้ำหรือว่าที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนอยู่ให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณวิทูลเกิดอินค่ะท่านเป็นนายช่างชลประทานอาวุโสนะคะโครงการชลประทานจังหวัดพิจิตรค่ะซึ่งได้รับมอบหมายจากผอ.เอกฉัตรเอี่ยมตาลผู้อำนวยการโครงการชลประทานพิจิตรวันนี้ที่ให้มาพูดคุยกับรายการของเราในช่วงเช้าวันนี้ค่ะขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ หมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้นะคะคงจะต้องมอบหน้าที่นี้ให้ต่อน้องมุกมิกพัชรินทร์สิริกันต่อวันนี้นันทนีลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวที่เรายังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์น้ำก็จะมีการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำแบบนี้ ทุกวันทำการนะคะ แม้ว่าเสาร์อาทิตย์เองก็ ทางคณะทำงานคณะติดตามเนี่ยก็ยังมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่นะคะ แล้วก็จะได้มีการเผยแพร่นะคะ ข้อมูลความคืบหน้าแล้วก็ระดับน้ำนะคะ เป็นประจำทุกวันค่ะ หน้าเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะ มาต่อกันที่ช่วงข่าวเด่นชลวันเมืองงามค่ะ หลายๆคนก็คงติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ ในเรื่องของเหตุการณ์ความไม่สงบนะคะ จาก การ ปะทะกันระหว่าง อิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะคะ ทางด้านของจังหวัดพิจิตรค่ะ ก็มีการตรวจเยี่ยมติดตามให้กำลังใจครอบครัวแรงงานไทยในจังหวัดพิจิตรนะคะ ที่ไปทำงานที่อิสราเอลด้วยค่ะ ทางด้านของนายสิงหราชวงศ์เสงี่ยม ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ พร้อมด้วยนายสุชัยชาญวิการแรงงานจังหวัดพิจิตร บูรณาการร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานของจังหวัดพิจิตรค่ะ รวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อาสาสมัครแรงงาน ในพื้นที่ตำบลวังโมกนะคะ ลงพื้นที่ตำบลวังโมก อำเภอวชิระบารมี เพื่อเยี่ยมครอบครัวให้กำลังใจและแสดงความห่วงใยครอบครัวของแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลนะคะ ในพื้นที่ของ อำเภอวชิระบารมีเนี่ย มีจำนวน 5 รายด้วยกันนะคะ โดยคณะของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ทางด้านแรงงานนะคะก็ได้มีการพูดคุยสอบถามความเป็นอยู่ค่ะของนายสุทธินันท์เพชรเกิดนะคะผ่านแอปพลิเคชัน LINE นานกว่า 10 นาทีค่ะโดยนายสุทธินันท์เล่าว่าตนเองได้ไปทำงานเก็บส้มเก็บลูกพลับ พักอาศัยอยู่ในโซนที่ปลอดภัยค่ะที่พักอยู่ห่างจากจุดปะทะประมาณ 120 กิโลเมตรยังเชื่อมั่นว่าทางรัฐบาลอิสราเอลจะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้บริเวณที่ตนอยู่มีคนไทยอาศัยอยู่จำนวน 2 คน ตนเพิ่งมาทำงานได้เพียง 2 ปีกว่าโดยมีสัญญาการจ้างงาน 5 ปี 3 เดือนขณะนี้ยังยืนยันว่าจะขอทำงานอยู่ที่อิสราเอลก่อนค่ะทางด้านของนางกำไลอินโตค่ะเล่าว่าลูกชายตนเองอายุ 30 ปีไปทำงานที่ภาคกลางของอิสราเอลนะคะห่างที่พักประมาณ 30 กิโลเมตรถือว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงไปทำงานเก็บองุ่นเก็บลูกพลับนะคะซึ่งขณะนี้ก็ยังปลอดภัย และได้บอกกับทางบ้านว่าหากครบสัญญา 5 ปี 3 เดือนก็จะกลับหรือถ้าหากว่าสถานการณ์รุนแรงไม่มีความปลอดภัยก็อาจจะกลับก่อนกำหนดค่ะอย่างไรก็ตามค่ะมีรายงานข้อมูลคนงานไทยจังหวัดพิจิตรที่เดินทางไปทำงานประเทศอิสราเอลจำนวนรวม 18 รายนะคะก็ประกอบไปด้วย คนตะพานหินนะคะ 3 ราย คนดงเจริญ 1 ราย วังไซพูน 1 ราย โพประทับช้าง 1 ราย สากเหล็ก 1 ราย วชิระบารมี 5 ราย บางมูลนาก 3 ราย บึงนาราง 2 ราย แล้วก็อำเภอเมืองพิจิตร 1 ราย ซึ่งทั้ง 18 รายเนี่ยค่ะ ก็ ทาง หน่วยงานรัฐนะคะ ก็มีการติดต่อประสานไปแล้วนะคะ แรงงานทุกคนก็ปลอดภัยดีค่ะ อยู่ในพื้นที่ห่างไกล จากการสู้รบนะคะ แล้วก็ยังไม่ประสงค์จะกลับประเทศไทยตอนนี้ค่ะ โดยกระทรวงแรงงานเองค่ะ ก็ได้จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือแรงงานและติดตามสถานการณ์ในอิสราเอลนะคะ โดยจังหวัดพิจิตรค่ะ ก็มีการตั้งศูนย์ให้การช่วยเหลือที่สำนักงานแรงงานจังหวัดพิจิตร ศาลากลางจังหวัดพิจิตร ชั้น 2 อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดพิจิตร สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 056 613 761 หรือ 056 613 541 ค่ะ 2 เบอร์นี้นะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารในจังหวัดพิจิตรที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่นำมาฝากกันนะคะ พักสักครู่หนึ่งค่ะ และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายค่ะ
เรื่องปากท้อง เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
กลับมาพบกันในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายนะคะ คลังเตรียมเปิดลงทะเบียนร้านค้าดิจิทัลวอลเล็ตพฤศจิกายนนี้ค่ะ ทางด้านของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะเริ่มเปิดลงทะเบียนร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ ส่วนประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการคาดว่าจะสามารถเข้าร่วมโครงการได้หลังจากนี้ ยืนยันว่าสามารถใช้ได้ทันทีในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ทั้งนี้โครงการรัฐที่ผ่านมามีประชาชนยืนยันตัวตนมาแล้ว 40 ล้านคนค่ะ ที่มีอยู่ในระบบฐานข้อมูลของรัฐ แต่ยังมีผู้ที่ยังไม่อยู่ในระบบฐานข้อมูลอีกประมาณ 10 ล้านคน ด้วยกฎหมายที่กำหนด รัฐบาลยืนยันจะเติมเงินดิจิทัลให้ทุกคนที่มีสิทธิ์ครั้งเดียว 10,000 บาท โดยไม่มีการแบ่งจ่ายเป็นงวดๆแน่นอน แม้ที่ผ่านมาจะมีข้อเสนอให้เปลี่ยนเงื่อนไขแบ่งเป็นงวด เพราะเห็นว่าจะเกิดประโยชน์มากกว่า แต่เมื่อวิเคราะห์กันแล้วต้องเข้าใจว่าวัตถุประสงค์ของโครงการคือกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่วนกรณีความคิดเห็นของนักวิชาการและคณาจารย์เศรษฐศาสตร์ที่ได้ร่วมกันลงชื่อขอให้รัฐบาลทบทวนนโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ด้วยความรอบคอบอีกสักครั้ง เพราะเป็นนโยบายที่ได้ไม่คุ้มเสียนั้น นายจุลพันธ์ระบุว่าคณะอนุกรรมการได้คุยเรื่องนี้ในที่ประชุม แต่ก็ยืนยันว่านโยบายนี้มีตัวคูณทางเศรษฐกิจมากกว่าโครงการอื่นที่ทำมาแน่นอน เพราะมีกำหนดวิธีการเงื่อนไขและการบังคับให้เงินเพื่ออุปโภคบริโภคและลงทุนด้วย ขณะที่การปรับเงื่อนไขรายละเอียดของโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาท โดยเฉพาะระยะทางการใช้เงิน 4 กิโลเมตรนั้น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยอมรับว่ารัฐบาลรับฟังทุกข้อคิดเห็น และมีแนวโน้มที่จะขยายระยะทางเป็นตำบล อำเภอหรือจังหวัด ซึ่งคณะอนุกรรมการก็จะหาข้อสรุปภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามโครงการนี้จะใช้งบประมาณเป็นหลัก เนื่องจากขณะนี้มีตัวเลือกให้กับรัฐบาลหลายทางเลือก แต่จะใช้ทางเลือกที่ดีที่สุด เพราะขณะนี้เป็นช่วงการจัดทำพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 อยู่ระหว่างการทำเรื่องเสนอของงบประมาณไปยังสำนักงบประมาณนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวมาติดตามความคืบหน้ากันนะคะ มีอะไรก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ จังหวัดพิจิตรโดยพระราชสิทธิเวทีรองศาสตราจารย์ดร.เจ้าคณะจังหวัดพิจิตรและสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตรค่ะกำหนดจัดงานเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดก 13 การจังหวัดพิจิตรประจำปี 2566 เพื่อระดมทุนเข้ากองบุญผู้ให้จังหวัดพิจิตรในการให้ความช่วยเหลือด้านทุนการศึกษา ปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการผู้สูงอายุ คนไร้ที่พึ่งและผู้ขาดโอกาสทางสังคม ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบาง และคนยากไร้ในเขตพื้นที่จังหวัดพิจิตร จัดขึ้นในวันที่ 19 ตุลาคมค่ะ จึงขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ได้ร่วมบุญกัน โดยร่วมเป็นเจ้าภาพในแต่ละการและร่วมงานพิธี ณ วัดท่าหลวงพระอารามหลวง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตร ชั้น 1 อาคารด้านหลังศาลากลางจังหวัดพิจิตรนะคะ สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 056-611-130 หรือสอบถามได้ที่นายชวริตสุมรอด หมายเลขโทรศัพท์ 086-675-9940 ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ทำบุญแล้วก็ยังได้ทำทานบารมีด้วยค่ะ เอาละค่ะ ก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายนะคะของรายการนะคะ ข่าวเด่นชาละวันเมืองงามค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้ง 23 สถานีนะคะ ขอบคุณ พี่ๆเครือข่ายอปมช.ค่ะ ขอบคุณผู้ดูแลเสียงตามสาย หอกระจายข่าวทุกตำบลทุกชุมชนทุกหมู่บ้านเลยนะคะ ที่ทำการส่งต่อข้อมูลข่าวสาร ให้ถึงคุณผู้ฟังได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนมากๆนะคะ ในสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับพี่นิดหน่อยวิจิตราจันเข็มได้ที่นี่ที่เดิมค่ะ 7:30 น.ถึง 8 น.กับรายการข่าวเด่นชาละวันเมืองงาม สื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ อำนวยการผลิตโดยคุณนันทนีติบใจ ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร กรมประชาสัมพันธ์ สำนักนายกรัฐมนตรี วันนี้น้องมุกพัชรินทร์สิริขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
คุณดูนี่สิ ฉันสั่งของออนไลน์มา ไม่ตรงปกเลย
จะโทษใครได้ล่ะ ผมเตือนคุณแล้วนะ ให้เบาๆบ้าง ไอ้เรื่องสั่งของออนไลน์เนี่ย
ก็ฉันจะไปรู้หรือไงว่ามันจะไม่ตรงปกขนาดนี้
แล้วแบบเนี้ยใครมันจะรับผิดชอบล่ะ
ใจเย็นๆก่อนค่ะ เมื่อคุณเจอปัญหาสั่งซื้อสินค้าออนไลน์แล้วไม่ได้รับสินค้า หรือได้รับสินค้าไม่ตรงกับแบบที่สั่ง เจอโฆษณาอวดอ้างเกินจริง หรือเจอสลากสินค้าแสดงข้อความเป็นเท็จ ทั้งหมดนี้สามารถร้องเรียนผ่านระบบออนไลน์ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ได้ที่ www.ocpb.go.th หรือสายด่วนสคบ 1166 และศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตร โทร 056 615 763
สารคดีวิทยุการต่อต้านการทุจริตและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมจังหวัดพิจิตรเสนอเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนตอนจุดเริ่มต้นของการทุจริตผลประโยชน์ทับซ้อนหรือความขัดแย้งกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องตระหนักเพราะเป็นจุดเริ่มต้นที่อาจจะนำไปสู่การทุจริตเพราะการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำใดๆตามอำนาจหน้าที่เพื่อประโยชน์ส่วนรวมแต่กลับเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียกับกิจกรรมหรือดำเนินกิจกรรมการที่เอื้อผลประโยชน์ให้กับตนหรือบุคคลอื่นทำให้การใช้อำนาจหน้าที่หรือการใช้ดุลยพินิจเป็นโดยไม่สุจริตก่อให้เกิดผลเสียหายต่อภาครัฐดังนั้นเพื่อป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนที่อาจนำไปสู่การทุจริตเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องปฏิบัติตามจริยธรรมและกฎหมายที่กำหนดโดยต้องใช้อำนาจหน้าที่เพื่อให้เกิดผลประโยชน์ต่อสาธารณะอย่างแท้จริงไม่มีเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวมาเกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่จึงขอเชิญชวนเจ้าหน้าที่ของรัฐหยุดการกระทำผลประโยชน์ทับซ้อนเพื่อตัวเองไม่ต้องเสี่ยงกระทำผิดทุจริตและช่วยให้สังคมไทยพ้นวิกฤตการทุจริตคอร์รัปชันพบเห็นการทุจริตต้องเปิดโปงอย่าปกปิดรีบแจ้งมาที่สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตร 1567 หรือโทรสายด่วนปปช. 1205